กราบสวัสดีสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกมสาวถ้ำกับทุน หนึ่งพัน บาทมาดูกันว่าใครของจริงใครของแท้กว่ากันว่าแล้วก็ไปกันแล้วกับเกมสาวถ้ำครับผมมา เล่นโชว์กันไปเลย เฮ้ยเป็นไรแป๊บหนึ่งนะ reload แป๊บหนึ่ง reload แป๊บหนึ่งเออ เดือดเดือดใจเย็นเย็นมา เริ่มด้วยสิบเลยครับ สวย มาเรื่อยๆมาเรียงๆนะ การเล่นเกมมันต้องใจเย็นๆนะครับผมเกมไหนแตกเกมไหนดีเดี๋ยวมันจะแตกของมันเองนะครับ หรือว่าเราซื้อเลยไหม ซื้อแม่งเลยดีกว่า ซื้อแม่งเลยดีกว่าจะได้รู้ว่ามันแตกจริงไหม ห้าร้อยเองซื้อเลย สวยครับ ซื้อเลยครับห้าร้อยบาทมาดูกันเลย ของแท้ของจริงมันเป็นยังไงมาดูกันเลย ไม่ได้โม้ไป ดอกแรกก็สวย ดอกสองก็ได้ น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน เฮ้ย น้ำเงิน โอ้โหใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้มีฝากสมาชิกใหม่ฝากยี่สิบห้ารับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรับสองร้อย ห้าสิบรับหนึ่งร้อยสนใจมาสมัครมาโดนมาตามกันได้นะจ๊ะที่จอนนี่เกมนะจ๊ะตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้สาวถ้ำกำลังโดนกำลังแตกอย่างดีเลยครับผม สามพัน บาท โอ้โหจะบ้าตาย แตก สามพัน เฮ้ยเกินนะเกินนะ เกิน limit เขียว อุ้ย มาดีครับ โอ้มาต่อเนื่องครับ มาต่อเนื่องจัดมาต่อเนื่องจัด อันนี้แค่ bet สิบนะ โอ้โหอันนี้แค่ bet สิบนะ ถ้าผมเล่น bet ยี่สิบ bet สามสิบอย่างเงี้ยมันจะไป เป็นแสนเป็นล้านเลยบอหัวหน้า เออ โอ้โห โอ้โหโคตรเดือด เออ โอ้โหสามร้อยแปดสิบสี่มาอย่างมาอย่างเหนือ ที่เหลืออะไรล่ะครับใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ โอ้โหมาอย่างงี้ มาอย่างงี้ เว็บจอนนี่เกมนะครับผมใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์เข้ามาได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ได้เลยนะจ๊ะโอ้โหแต่อย่างงี้ ไปกันต่อ ใส่แล้วต้องซื้อ bet ยี่สิบแล้ววะ ต้องซื้อ bet ยี่สิบ bet ยี่สิบมันเท่าไหร่วะ พันหนึ่งป่ะ bet ยี่สิบอะ เดือดเดือดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาลายสวยๆก่อนนะ เออ bet bet ยี่สิบเดือดเดือดเดี๋ยวหาลายสวยๆก่อน หาลายสวยๆ ไม่มีลายทองลายอะไรหรอวะเดี๋ยวหาลายก่อนหาลายก่อนใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะจ๊ะเฮ้ย อุ้ยหน้านี้สวยนะ หน้านี้สวยอยู่นะ เอาเลยแล้วกัน ไม่รอช้าครับ เอาเลยแล้วกัน bet ยี่สิบ bet ยี่สิบเดือดเดือดครับ มาซื้อเลยครับผม จนมาเห็นกับตา จนพระใจมาเหตุเออ เออ เออเขียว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  เขียวเขียวมาเต็มระบบโอ้โห bet ยี่สิบ ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ได้เลยนะจ๊ะกดตอนนี้แตกตอนนี้แน่นอนนะครับผมตอนนี้มีฝากยี่สิบห้ารับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรับสองร้อย ห้าสิบรับหนึ่งร้อยนะจ๊ะสนใจมาสมัครมาโดนมาตำกันได้ที่เว็บจอนนี่เกมนะจ๊ะแตกอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นแหละที่จะทำให้คุณแตกได้ขนาดนี้บอกไว้ก่อน แตกดีเกิน bet ยี่สิบโอ้โห มาอีกไหม ไม่ไว้หน้ารุ่นพี่รุ่นน้องเลยว่ะ เออ โอ้โหน่าจะเงียบแล้วนะ เออสิบไหมเขียว ได้อยู่สี่พันว่ะ โอ้โหแตกอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมนะจ๊ะแตกอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมนะจ๊ะใครสนใจอยากสมัครกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะเข้ามาโดนเข้ามาตามกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมนะครับผมสนใจสมัครได้ตอนนี้เลยนะจ๊ะ อ๋อ เฮ้ โอเคครับผมใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะพบกันใหม่ไปก่อนเด้อครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เจอกันจ้า